ชบาแก้วเล่าเรื่องผี กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะได้ไปรับฟังเรื่องหลอนๆฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในคลิปต่อไป กระสือตอนที่2จากความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อผู้ใหญ่พงกำลังมีความสุข กับการจูบที่ดูดดื่มและเร่าร้อนของแม่มะลิ และแล้วความสุขนั้นก็หายไป เมื่อแม่มะลิกลายเป็นผียายแก่ที่ถอดหัวเป็นกระสือ <laughs> มึงอย่าพยายามที่จะหนีไปเลย มึงหนีกูไม่พ้นหรอกนะ <laughs> ผู้ใหญ่พงร้องเสียงหลงเมื่อเห็นหัวกระสือกำลังลอยเข้ามาหาเข้ามาอย่างช้าๆอย่าอย่าอย่าเข้ามาฉันกลัวแล้วอย่าอย่าเข้ามาทำอะไรฉันเลย ใบหน้าที่เหี่ยวย่นแววตาแดงก่ำมีดวงไฟแสงสีแดงเขียวเรืองๆลอยวูบวาบขึ้นลงพุ่งตรงเข้ามาหาผู้ใหญ่พงทันที มึงต้องตาย พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่นอนหรือยังจ๊ะ เสียงร้องเรียกดังมาแต่ไกลทำให้กระสือมะลิต้องหยุดชะงัก เป็นเวลาเดียวกันที่ผู้ใหญ่พงได้สติ รีบใส่เกียร์หมาวิ่งพรวดออกไปพร้อมกับแหกปากร้องลั่นช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยกระสืออีมะลิมันจะฆ่าฉันช่วยด้วย ผู้ใหญ่พงวิ่งทะยานออกไปข้างหน้าแบบไม่ได้คิดชีวิต ผู้ใหญ่พงกับไอ้บุญส่งหนึ่งในชาวบ้านที่นั่งล้อมวงกินเหล้าด้วยกันต่างคนต่างก็วิ่งมาชนกันเข้าอย่างจัง ส่งผลให้ร่างทั้งสองล้มกลิ้งไปกับพื้นไปคนละทิศละทางโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยใครมาวิ่งชนฉันวะโอ้ยใครวะบังอาจมาวิ่งชนกูคนยิ่งรีบๆอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนเดี๋ยวพ่อจะเตะให้กลิ้งเลยมึง บุญส่งสบถด่าออกมาด้วยความโมโห โอ้ยช่วยข้าด้วยโอ้ยช่วยข้าด้วย ฮะ นั่นมันเสียงผู้ใหญ่นี่หว่า บุญส่งรีบขานเข้าไปหาผู้ใหญ่พงด้วยความแปลกใจ เฮ้ยพ่อผู้ใหญ่จริงๆด้วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นพ่อผู้ใหญ่ แล้วพ่อผู้ใหญ่วิ่งมาชนฉันทำไมเนี่ย เองนะสิวิ่งชนข้าข้าวิ่งมาของข้าอยู่ดีๆเว้ยโอ้ยเจ็บชิบหายเลย เดี๋ยวก่อนนะพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ยังไม่ได้บอกฉันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพ่อผู้ใหญ่วิ่งหนีอะไรถึงได้มาวิ่งชนกันกับข้าขนาดนี้ จะวิ่งหนีอะไรซะอีกล่ะก็ข้าวิ่งหนีกระสืออิมาลินะสิเว้ย มันกำลังจะฆ่าข้านี่ถ้าเองไม่มาป่านนี้ก็คงจะฆ่าข้าไปเรียบร้อยแล้ว ฮะ เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านยังกลัวกระสืออีกเหรอจ๊ะผู้ใหญ่ บุญส่งพูดจบก็ขยับตัวออกมาห่างๆผู้ใหญ่พง บ้าไอ้นี่พูดแบบนี้เดี๋ยวข้าจะถีบสักทีดีไหมไอ้เวร ไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านกลัวผีกระสือนะเว้ย ผู้ใหญ่พงพูดพร้อมกับยกขาเตรียมพร้อมโธ่ฉันก็ล้อเล่นนะพ่อผู้ใหญ่อย่าโกรธฉันเลยนะจ๊ะ แต่ที่เอ็งมาทำไมอีกล่ะก็ข้าบอกให้เอ็งแยกย้ายกันไปนอนแล้วไม่ใช่หรือ จริงด้วยสิพ่อผู้ใหญ่ฉันลืมสนิทเลยตายห่าแล้ว ฉันจะมาบอกพ่อผู้ใหญ่ว่าเมียฉันมันเจ็บท้องจะคลอดลูกแต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยสักบาทเลยจ้ะ ฉันก็เลยว่าจะมายืมเงินพ่อผู้ใหญ่สักหน่อยนะจ้ะ เอาไว้เป็นค่าน้ำใจหมอตำแยนะจ้ะพ่อผู้ใหญ่ กับไอ้เรื่องแค่นี้เองจะรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าไม่ได้หรือยังไง แต่ว่าความจริงนะถ้าเองไม่มาป่านนี้ข้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงวะ ผู้ใหญ่พงพูดจบก็หันซ้ายหันขวาด้วยความระแวงแล้วหันไปบอกกับบุญส่งว่า สงสัยว่าคืนนี้ข้าต้องไปขออาศัยนอนที่บ้านของเองสักคืนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะเดินทางไปหาหมอเสงแต่เช้ามืดเลย ได้สิจ๊ะพ่อผู้ใหญ่ ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะจ้ะเพราะฉันต้องไปดูเมียของฉันด้วย ป่านนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แสงพระอาทิตย์สาดส่องยามเช้าเป็นเวลาของวันใหม่ ลำดวนกวาดสายตาหาผู้เป็นแม่ ปกติแล้วมะลิผู้เป็นแม่จะตื่นมาส่งเธอไปขายพวงมาลัยในทุกเช้าอยู่เสมอ แต่วันนี้ทำไมบ้านกลับดูเงียบผิดปกติ ลำดวนเดินตรงไปที่ห้องนอนของแม่ ขยับบานประตูปรากฏว่าไม่ได้ล็อกจากข้างใน หญิงสาวรีบเปิดประตูเข้าไปทันที เมื่อเดินเข้าไปในห้องของผู้เป็นแม่ ลำดวนก็ต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ ว้ายแม่ นี่แม่เป็นอะไรจ๊ะแม่เป็นอะไรถึงได้หน้าซีดขนาดนี้ แถมยังตัวร้อนอีกต่างหากแม่ไม่สบายแม่ไม่บอกลำดวนแล้วจ้ะแม่ มะลินอนสมอยู่บนที่นอนใบหน้าซีดเซียวอย่างเห็นได้ชัด แม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลำดวน วันนี้ไม่ต้องไปขายของนะลูก แล้ววันนี้ก็ห้ามออกไปไหนอยู่แต่ในบ้านเข้าใจไหม แต่วันนี้พวงมาลัยมีเยอะมากแม่จ๋าเราไม่ขายไม่ได้นะจ๊ะถ้าเกิดเราไม่ขายเราต้องขาดทุนนะจ๊ะแม่ ไม่เป็นไรเชื่อแม่สิ ถ้ามันจะขาดทุนก็ปล่อยมันไปก่อน วันหลังค่อยว่ากันใหม่ ก็ได้จ้ะแม่ ว่าแต่แม่ไม่เป็นอะไรจริงๆนะจ๊ะ ไม่เป็นอะไรหรอกลำดวน ช่วยรินน้ำใส่แก้วมาให้แม่ดีนะลูก แล้วอย่าลืมอย่างที่แม่บอกนะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือว่าช้อน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อย่าใช้ร่วมแม่เป็นเด็ดขาดนะจ๊ะ ก่อนนอนก็ต้องแขวนพระไว้ก่อนทุกคืน อย่างที่แม่บอก ห้ามลืมเป็นเด็ดขาดนะ มะลิกำชับลูกสาวด้วยความเป็นห่วง ถึงแม้ว่าภายในใจจะเต็มไปด้วยคำถามอันมากมายแต่พอเห็นอาการไม่สบายของผู้เป็นแม่ เธอก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจอย่างเดิม ถ้าอย่างนั้นลำดวนออกไปก่อนนะจ๊ะแม่ถ้าแม่ต้องการอะไรก็เรียกลำดวนได้นะจ๊ะแม่ มะลิมองตามหลังลูกสาวด้วยความรู้สึกที่หดหู่ หากแต่ความผิดพลาดจากอดีตทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้ แต่เธอจะไม่ยอมให้ลูกสาวของเธอต้องมารับความทรมานอย่างที่เธอได้รับเป็นเด็ดขาด ภาพในอดีตที่ขมขื่นยังคงตอกย้ำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดอยู่ทุกครั้งที่นึกถึงมัน ย้อนกลับไปเมื่อ18 ปีก่อน เอ็งมาอยู่บ้านของคุณนายท่านอย่าลืมต้องหัดเจียมเนื้อเจียมตัวนะนางมะลิเข้าใจไหม หญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วมหันไปกล่าวกับหลานสาว ฉันไม่ลืมหรอกจ้ะป้ามะลิตอบด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ดีแล้วล่ะ แล้วเงินเดือนของเอ็งน่ะอย่าลืมส่งไปให้ป้าด้วยนะ เพราะเอ็งก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว อยู่ที่นี่น่ะอยู่ฟรีกินฟรีขอเพียงให้เอ็งเป็นคนขยันเอ็งก็จะอยู่ที่นี่อย่างไม่เดือดร้อนอะไร เอาล่ะป้ากลับก่อนละกัน ฉันต้องฝากหลานสาวของฉันด้วยนะจ๊ะคุณนาย มีอะไรก็บอกสอนมันได้นะจ๊ะเรียกใช้ได้เต็มที่เลยจ้า ใหญ่แก้วซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าแท้ๆของมะลิหันไปกล่าวกับเจ้าของบ้านที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรด ขอบใจนะใหญ่แก้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันจะดูแลหลานสาวของแกเป็นอย่างดีวางใจได้ พันอ่อนกล่าวขึ้นกับยายแก้วด้วยใบหน้าที่สวยสมวัย นางยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ขอบคุณมากนะจ๊ะคุณนาย ถ้างั้นฉันกลับเลยละกันนะจ๊ะ ไปแล้วนะนางมะลิ ว่าแล้วยายแก้วก็หันหลังรีบเดินจากคนทั้งคู่ไป ขึ้นมานั่งบนเก้าอี้นี่เถอะนะ นั่งพับเพียบอยู่กับพื้นมันเมื่อยแย่เลย พันอ่อนบอกกับมะลิพลางชี้มือไปที่เก้าอี้ที่วางอยู่อีกตัว ฉันจะบอกรายละเอียดให้เธอได้รู้ว่าหน้าที่ของเธอมีอะไรบ้าง มะลิค่อยๆเดินเข้าไปที่เก้าอี้ตัวดังกล่าวโดยมีสายตาของพันอ่อนคอยมองอยู่อย่างพอใจ งานหลักของเธอก็คือ ดูแลแม่ของฉัน ซึ่งตอนนี้ท่านป่วยติดเตียง ดูแลเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นแหละนะ ส่วนตอนกลางคืนเธอก็ไปนอนที่ห้องของเธอได้ตามปกติเลย หน้าที่อีกอย่างหนึ่งของเธอก็คือ ไปจ่ายตลาดของทุกเช้ามืด ส่วนรายการอาหารฉันจะเป็นคนเขียนให้เองว่าจะให้ซื้ออะไรบ้าง อ้อ จำไว้อย่างหนึ่งนะว่า ไม่ว่าใครจะพูดอะไรหรือถามอะไร เธอก็ไม่ต้องไปสนใจ ได้ของที่ต้องการแล้วให้รีบกลับมาบ้าน พวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดพวกนี้มันปากมาก เข้าใจนะ พันออนอธิบายรายละเอียดให้กับมะลิฟัง มะลิเข้าใจจ้ะคุณนาย เธอตอบรับอย่างเข้าใจ ดีมาก ถ้าอย่างนั้นเอากระเป๋าเสื้อผ้าของเธอไปไว้ที่ห้องได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะพาไป วันนี้เริ่มต้นงานของเธอเลยแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะพาไปแนะนำตัวกับแม่ของฉันด้วย แล้วตอนเย็นเธอก็ไปทำกับข้าวในครัว เพราะวันนี้ลูกชายคนเดียวของฉัน เขาจะกลับมาจากกรุงเทพ ทำได้ใช่ไหมกับข้าวน่ะ พันออนถามมะลิอีกครั้ง ทำได้จ้าคุณนาย เมื่อได้รับคำตอบของมะลิแล้ว พันอ่อนก็ได้พาเธอไปที่ห้อง หลังจากที่เก็บเสื้อผ้าไว้ในตู้ มะลิก็ได้ถูกพาตัวไปที่ห้องอีกห้องหนึ่ง ทันทีที่เปิดประตูออก พันอ่อนก็ได้ก้าวเข้าไปเป็นคนแรก มะลิมองเข้าไปภายในห้อง ซึ่งมีแสงไฟเปิดไว้สลัวๆเพียงเท่านั้น หญิงสาวขนลุกซู่ขึ้นมา อย่างไม่มีเหตุผล เธอก้าวตามพันอ่อนเข้าไปในห้อง ด้วยความรู้สึกที่ไม่สู้ดีนัก เตียงนอนไม้สักขนาดใหญ่ ตั้งเด่นอยู่กลางห้อง บนเตียงมีร่างของหญิงชราคนหนึ่งนอนอยู่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ มะลิจึงได้มองเห็นเจ้าของร่างที่นอนอยู่ได้อย่างถนัดชัดเจน อุ๊ย คุณพระช่วย มะลิยกมือขึ้นสองข้าง ปิดปากตัวเอง ก่อนที่เสียงร้องอุทานด้วยความตกใจ จนมันดังรอดออกมา ร่างซูบผอมจนเหลือแต่เพียงหนังหุ้มกระดูก ผิวหนังเหี่ยวย่น ใบหน้าซีดขาว ไม่ต่างอะไรกับศพ ค่อยๆลืมตาขึ้นมา ไม่ได้ยินเสียงเดินเข้ามาใกล้ แม่คะ หนูพาเด็กที่แม่ต้องการมาแล้วนะคะแม่ เสียงของพันอ่อนทำให้หญิงชราดังกล่าวรีบลืมตาขึ้นมาคล้ายกับจะดีใจเป็นอย่างมาก จริงเหรอลูกไหนอยู่ที่ไหนล่ะ เสียงแหบพร่าพร้อมกับแววตาที่แข็งกระด้างมองมาที่พันอ่อนและมะลิที่กำลังยืนอยู่ ใจเย็นๆสิคะคุณแม่ เด็กมันไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ พันอ่อนบอกกับผู้เป็นแม่พลางนั่งลงที่ข้างเตียงของมารดา มาสิมะลิมาทำความรู้จักกับแม่ของฉัน พันอ่อนบอกให้มะลิเข้ามาหาแม่ของตนเอง มะลิทำตามอย่างว่าง่ายเธอนั่งลงข้างพันอ่อนพร้อมกับส่งยิ้มให้คนที่นอนอยู่ตรงหน้า เป็นยังไงบ้างคะแม่พอจะใช้ได้หรือเปล่า พันอ่อนถามผู้เป็นแม่ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา โอ้ย แบบนี้ฉันชอบถูกใจฉันมาก ฉันกับเธอ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป <laughs> หญิงชรากล่าวพลางเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกพร้อมกันนั้นก็ยื่นมืออันเหี่ยวย่นมาลูบคลำที่แขนมะลิ นี่คือแม่ของฉันแกชื่อคุณยายจันหอม คนที่เธอต้องมาดูแล คอยทำตามคำสั่งที่แกต้องการเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมาก เอาล่ะ ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจนะ เธอไปรอฉันที่ห้องของเธอได้แล้วเดี๋ยวฉันจะตามไป มะลิพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ จากนั้นหญิงสาวก็ยกมือไหว้ทั้งสองคนแล้วรีบเดินไปเปิดประตูออกจากห้องไป คราวนี้ล่ะ ฉันจะได้หลุดพ้นจากความทรมานเสียที <laughs> ใหญ่เฒ่ากล่าวพลางส่งเสียงหัวเราะออกมา เราไม่บาปใช่ไหมคะแม่ หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะ พันออนถามผู้เป็นแม่สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ชะตากรรมของนางหนูนั่น คงได้ถูกลิขิตให้มารับเอาสิ่งนี้ไป เมื่อเราคิดแบบนี้แล้วเราก็จะสบายใจ ลูกอย่าคิดอะไรมาก รีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ให้ทุกอย่างมันจบลงที่แม่ เมื่อได้ยินมารดากล่าวเช่นนั้นพันอ่อนก็รู้สึกสบายใจขึ้น หลังจากที่พูดคุยกันอยู่พักหนึ่ง หล่อนก็ได้รีบเดินออกมาจากห้องนั้นแล้วตรงไปที่ห้องของมะลิ เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป ชบาแก้วขอขอบคุณ Beamghost Story เจ้าของเรื่อง